สามวิธีนะคะที่จะทำให้คุณมีแฟนได้เร็วขึ้นค่ะ หลายๆคนอาจจะเห็นโค้ชนะคะ แต่งตัวไม่ค่อยเหมือนเดิมเนาะ ตอนนี้นะคะโค้ชอยู่ที่โรงพยาบาลสนามนะคะ แล้วก็มาดูคนไข้ที่ ติดเชื้อโควิด แต่ก็มีหลายๆคนนะคะ inbox เข้ามาถามว่าจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็จะทำยังไงให้ได้เจอแฟนได้เร็วขึ้น อันนี้นะคะเอามาจากประสบการณ์ของตัวเอง แล้วก็จากการหลายๆข้อมูลที่โค้ชไปศึกษามานั่นเอง ข้อที่หนึ่งเลย ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จหรืออยากมีแฟนได้เร็วขึ้น คุณต้องเป็นคนที่เปิดใจให้กับตัวเองค่ะ เปิดใจในที่นี้คือ บางครั้งอ่ะมีคนเข้ามาในชีวิตเรา เราอย่าเพิ่งตัดสินคนนั้นว่า อุ๊ย ฉันไม่ชอบ ฉันไม่เอา แต่ลองพิจารณาดูซิว่าคนคนนี้เขาเป็นคนยังไง เขาเหมาะกับเราไหม ลองศึกษาดูและลองเปิดใจดูค่ะ ข้อที่สองนะคะ คุณต้องเป็นคนที่เปิดโอกาสให้กับตัวเอง หลายๆครั้งนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา มีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา แต่เราไม่เคยเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาเลย เราไม่เคยที่จะเชื่อใจใครเลย เราก็จะไม่ได้รับโอกาสนั้นค่ะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก แล้วก็คุณอยากจะมีแฟนได้เร็วขึ้น คุณมีความจำเป็นที่จะต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเอง เวลาที่คุณเปิดโอกาสให้กับตัวเอง เท่ากับโลกของคุณมันเริ่มเปิดค่ะ เปิดรับสิ่งดีๆ เปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ข้อที่สามนะคะ ก็คือการปรับอารมณ์ของคุณนั่นเองค่ะ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จแล้วก็อยากมีแฟนได้เร็วขึ้นนะคะ อารมณ์คือสิ่งสำคัญ วันนี้ลองเช็คอารมณ์ตัวเองนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่โกรธง่ายโมโหหน้าบูดหน้าบึ้งถามว่าจะมีใครสักคนมาสนใจคุณไหมคะ เรานะคะหลายๆคนล้วนแล้วแต่ชอบดึงดูดคนที่มีความสุข ชอบเข้าใกล้คนที่มีความสุข เพราะฉะนั้นเช็คอารมณ์ของตัวเองให้ดีว่า ตอนนี้ฉันเป็นคนร่าเริงแล้วหรือยัง ตอนนี้ฉันแฮปปี้และฉันมีความสุขในชีวิตแล้วหรือยัง เวลาที่คุณมีความสุขในชีวิตนะคะ ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ คนที่คุณต้องการเนื้อคู่ของคุณหรือคุณอยากจะมีแฟนแล้วก็จะเข้ามาในช่วงอารมณ์ของคุณที่มันเบิกบานและมีความสุขนั่นเองค่ะ ถ้าใครชอบและก็ อยากจะติดตามนะคะ ก็ไปติดตามได้ที่เพจ แล้วก็กดติดตามกดใจให้โค้ชด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ